สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้โปรแกรมโปรโมท Affiliate-social นะครับ หลังจากที่เราส่งขอรหัสเข้าระบบแล้วนะครับ เรามาตรวจเช็คนะครับในอีเมลครับ เราเห็นนะครับข้อความส่งมานะครับ เรากดเข้าไปนะครับ จะมีข้อความให้เรา Active นะครับ โดยทุกคนจะได้รหัสผ่านนะครับ สาม ตัว สี่ ตัวนะครับ กับรหัสสมาชิกนะครับ รหัสผ่านรหัสสมาชิกนะครับ ให้เรากดเข้าไปในลิงก์ครับ ในลิงก์นะครับ เพื่อจะเข้าระบบนะครับ เราจำรหัสของแต่ละคนนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ของผมเป็น ห้าแปดเจ็ด นะครับ ก็กดเข้าไปครับ ในเว็บโปรโมทไปแก้ไขครับ เราต้องเข้าไปแก้ไขก่อนนะครับนะครับ อันดับแรกครับ เราต้องล็อกอินเข้านะครับ ด้วยรหัสสมาชิกของเราที่เราได้มานะครับ กดเข้าไปตรงช่องสี่เหลี่ยมครับ กดคำว่านะครับ ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนนะครับ เราจะเห็นว่าตอนแรกนะครับ เราอย่าเพิ่งลงทะเบียนนะครับนะครับ เพราะว่ามันยังไม่เป็นชื่อเราอย่างชัดเจนนะครับ เราเราต้องลงทะเบียนครับ แต่ให้เราไปแก้ลิงก์ก่อนครับ ให้เราไปแก้ลิ้งค์โปรโมทของเราครับ กดไปที่สามขีดเหมือนเดิมครับ ล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับ ทุกคนต้องไปล็อกอินก่อนนะครับนะล็อกอินในรหัสของเรานะครับ ซึ่งผมทำให้ดูนะครับ เพราะรหัสผมล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับ คือ ห้าแปดเจ็ด นะครับ ทุกคนจะได้รหัส สาม ตัว สี่ ตัวไม่เหมือนกันนะครับ รหัสผ่านก็เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ของของเราเองนะครับ ครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ กดกดเข้าระบบเลยครับ นี่ครับ เราจะได้เจอหน้าอย่างเงี้ยครับ เจอหน้าเว็บนะครับ ซึ่งรหัสผ่านตรงนี้ยังไม่ใช่ครับ เราต้องเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นรหัสคำเชิญของเรานะครับ เปลี่ยนเป็นรหัสคำเชิญของเรานะครับ เรากดเข้าไปสามขีดเหมือนเดิมครับ กดเข้าไปสามขีดเหมือนเดิมครับ แล้วก็เข้าไปกดคำว่าช่องแก้ไขครับ แก้ไขครับ เนี่ยครับ ไปเปลี่ยนครับ เปลี่ยนรหัสสมาชิกครับ นี่คือรหัสที่ทางเว็บให้มาครับ เราเปลี่ยนเป็นรหัสคำเชิญของเรานะครับ รหัสคำเชิญของผมนะครับ ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ มันจะเป็นตัวเล็กหมดนะครับ ให้พิมพ์เป็นตัวเล็กนะครับ นี่ครับ แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้ครับ ถ้ายังไม่เปลี่ยนก็ยังใช้รหัสเดิมอยู่นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับทบทวนใหม่ครับ นี่ครับใช้รหัสเดิมใหม่ครับ มาตรวจสอบข้อมูลครับ เราต้องสำคัญคือเราต้องเปลี่ยนรหัสสมาชิกนะครับ ให้เป็นลิงก์คำเชิญของเราครับ เปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับนะใส่เพศนะครับคำนำหน้าครับ กดเข้าไปครับ ตรวจสอบชื่อครับ ชื่อนามสกุลเบอร์โทร อีเมลนะครับ ลิงก์ ไอ ดี นะครับ Facebook ไอ ดี ครับ Facebook ไอ ดี ตรงนี้ให้ไปเอานะครับ ใน Facebook ครับ ให้เราไปเปิดหน้า Facebook ครับ ออกจากหน้านี้ไปก่อนนะครับ เข้าไปที่ Facebook นะครับ นะ Facebook มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตอนแรกนะครับ มันจะเป็นฟิลข่าวใช่ไหมครับ เป็นฟิลข่าวใช่ไหมครับ เรากดที่จิ้มที่รูปก็ได้ครับ จิ้มที่รูปเลยนะครับ แล้วก็ไปจิ้มที่สามขีดครับ ไปจิ้มที่สามขีดครับ เห็นไหมครับ เราจะเห็นลิงก์อยู่ข้างล่างครับ กดคัดลอกเลยครับ กดคัดลอกนะครับ เสร็จแล้วเราออกครับ ไปหน้าของเว็บนะครับ Affiliate นะครับนะมาวางลิงก์ครับ มากดวางลิงก์ครับใน Facebook กดวางลิงก์ เห็นไหมครับ มาแล้วครับ ตรวจสอบครับ ตรวจสอบครับ ว่าบันทึกข้อมูลถูกต้องไหมครับ ถ้าโอเคกดบันทึกข้อมูลเลยครับ บันทึกเรียบร้อยเห็นไหมครับ บันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราล็อกอินเข้าไปครับ จดให้จำว่าจดจำได้เลยครับ จดจำเห็นไหมเครื่องเครื่องมือถือเราจดจำแล้ว มันก็จะเป็นรหัสของเราในเครื่องมือถือเรา เรากดล็อกอินเข้าไปปุ๊บจะเป็นเว็บโปรโมทของเราเลยครับ ตอนนี้เราก็จะใช้เว็บตรงนี้ไปโปรโมทได้แล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยครับ มันก็จะเป็นเว็บโปรโมทของเราทันทีเลยนะครับ นี่คือการนะครับใส่เว็บโปรโมทนะครับ เพื่อจะเอาไปแชร์นะครับ เอาไปแชร์นะครับ เราสามารถเอาไปแชร์ได้นะครับ เว็บขยายทีมงานนะครับ ใครสนใจนะครับ สมัครเข้ามาครับ ทำคุณสมบัติให้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี ครับ เป็นตำแหน่ง Pacer Junior Pacer ครับ แล้วทางทีมงานเรามีแจกเว็บโปรโมทนะครับ ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เอาไปใช้กันครับ สวัสดีครับ